เงยหน้าขึ้น เงยหน้า เงยหน้าบ่อายฟ้าก้มหน้าบ่อายดิน ก้มหน้าก็บ่อายดิน เงยหน้าก็บ่อายฟ้า แปลว่าเรามีความพร้อมมีความดี เบิดทุกอย่าง ก้มหน้าลงไปเบิ่งสิ่งที่ต่ำกว่า เบิ่งสิ่งที่ด้อยกว่าเบิ่งสิ่งที่ ก็บ่รู้สึกอายเขา เพราะว่าเจ้าของก็อยู่ในตัวดีตั้งตัวดี เงยหน้าขึ้นผู้ที่เหนือกว่าหรือว่าสิ่งที่เหนือกว่าหรือว่ามาตรฐานที่ดีกว่า ก็บ่ได้อายเพราะว่าเราเฮ็ดได้ดีแล้วในระดับส่ำเรา เอิ้นว่าตั้งตัวไว้ชอบแล้ว ตั้งตัวไว้ดีตั้งตัวไว้ชอบ เขาสิมาประกันคุณภาพเขาก็อยากเบิ่งความตั้งตัวของเรามันตั้งตัวดีบ่ชอบบ่ ของเราในที่นี้ก็คือของโรงเรียนของเบิดซุคนของเบิด องค์กรทั่วทั้งองค์กร ที คิว เอ็ม เป็นจั่งใด ใหญ่ขึ้นผู้ใดจั่งสิ ให้เรียน การบริหารคุณภาพเบิดองค์กร ก้มหน้าก็บ่อายไปเบิ่งโรงเรียนที่เขาด้อยกว่าก็บ่อยากอายโรงเรียนเจ้าของก็บ่ได้ขี้ร้ายปานนี้ เบิ่งโรงเรียนที่เขาเหนือกว่าก็บ่ได้อยากอายเพราะว่าเขาตั้งมาตรฐานไว้ส่ำนี้เราก็ยังเฮ็ดได้ อันนี้ก็เป็นการ เตรียมพร้อมของเรา พร้อมแล้ว ถามครูครูก็พร้อมแล้ว ยังแต่นักเรียนนักเรียนพากันพร้อมไป ครูก็บ่มีปัญหาหยังในการประกันคุณภาพในการสิรองรับการประเมินแล้ว ขาดความร่วมมือนำนักเรียนบัด บ่ทันได้ขาดดอกบ่ทันได้ถามทันได้เบิ่ง การสิตกแต่งการสิ เอ่ออิหยังล่ะ ทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยดูดีขึ้น ให้มันเป็นกิจวัตรของเรากิจวัตรเราให้มันเข้มแข็งขึ้นส่ำนี้มันก็ดีแล้วล่ะอันเราเฮ็ดซุมื้อเนี่ย เฮ็ดให้มันดีอย่าลอยๆเรื่อยๆอย่าหลบอย่าหลีกอย่าเลี่ยง คันหลบคันหลีกคันเลี่ยงความต่อมาก็คือขี้คร้านคันขี้คร้านมันก็ได้หลบ คันหลบก็เลยขี้คร้าน มันก็สัมพันธ์กันไปเกี่ยวกันไป คันขี้คร้านมันก็ด้อยลงความจิตนาสิได้ดีกว่านี้ก็บ่ได้ ถอยออกไปอีก แทนที่สิได้เพิ่มขึ้นได้ดีกว่านี้พัฒนาตัวเองขึ้นไปดีกว่านี้กับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบก่อนหมู่ก็เจ้าของนั่นละ เจ้าของมันขี้คร้านความบ่ดีก็เกิดขึ้นในใจเจ้าของซะก่อน หาไล่ออกหาทางออกคือการหลบการหนี การลี้หน้าจั่งซี้ก็บ่ดี มีแต่แนวบ่ดีเฮาจะไปเฮ็ดเฮาสิก้มหน้าก็อายดินเงยหน้าก็อายฟ้าเป็นจั่งซี้ล่ะ ก้มหน้าบ่อายดินเงยหน้าบ่อายฟ้าก้มหน้าบ่อายดิน ก้มก็อยากอาย อยากอายผู้ที่ด้อยกว่าโรงเรียนที่ด้อยกว่าอยากอาย น้องอายนุ่งมหนึ่งมสองพากันเฮ็ดอยู่เอื้อยบัดพากัน ดีอยู่ก็จั่งซี้ก็อยากอาย อายน้อง คือหรือบ่อยากอายคันบ่อยากอายบัดบ่มีความหิริโอตตัปปะอีกเด้อบาดเนี่ย บ่มีความเกรงกลัวต่อบาปบ่มีความละอายต่อการกระทำบาปอีก เงยหน้าก็อยากอายบ่กล้าสู้หน้า เพราะว่า ซุมเหนือกว่าซุมรุ่นพี่บัดคือจั่งเฮ็ดได้ดีอยู่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กิจกรรม จั่งซี้ก็ ทางแก้ไขมันก็ปรับปรุงเจ้าของขึ้นปรับปรุงตัวเองขึ้นไล่ขึ้น ให้พี่ให้น้องเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงความขี้คร้านทั้งหลายนั่นถอยออกซะก่อน จะอยู่นำกันโดนหลายเฮาว่าซั่นกูอยากอายคนนั่นก็เว้ากัน ตกลงกัน คุยกันกับเจ้าของ คุยกันกับความขี้คร้านเจ้าของ จะอยู่นำกันโดนหลายเฮาว่าซั่นกูอยากอายคนว่าซั่น บอกกันเอาความขยันมาให้แหน่ยับใส่อีกให้แหน่เติมแหน่ให้พื้นที่มันว่างขึ้นจักหน่อย เติมความขยันลงไป คันอันความขี้คร้านมันแน่นอยู่มันหาหม่องเข้ายาก มันอังอยู่ในใจ แบ่งใจออกจักหน่อย จักห้องหนึ่งสองห้องปันกัน มีอยู่สี่ห้องก็ได้ ขยับออกเฮ็ดจั่งใดมันสิเกิดคุณภาพเกิดความดี ในระดับมาตรฐานเจ้าของในระดับกลางๆเจ้าของ การเรียน การ กิริยามารยาทเพิ่นเอิ้นว่าคุณลักษณะ กับสมรรถนะ การศึกษาการใฝ่เรียนรู้มีบ่ การมีระเบียบวินัยมีคุณสมบัติในคุณธรรมเบื้องต้นมื้อนี้ล่ะมีบ่ อันเรื่องง่ายๆที่เขาเว้ากันซุมื้อนี่มีบ่การกราบการไหว้การเคารพแสดงความเคารพต่อกัน คารโวจะนิวาโตจะจังซี้เป็นการคารวะ คารวะแปลว่ารู้จักแสดงความเคารพเป็นมงคลให้แก่ชีวิตอีก เคยได้ยินบ่มงคลชีวิตบ่แม่นไปผูกดวงหันผูกดวงนี้ไปสมโภชหันสมโภชนี้ อันนั้นก็เป็นมงคลแนวหนึ่งหังหน่อยโพดมงคลด้วยความหลง มงคลในการปฏิบัติตัวเองขึ้นเนี่ยสร้างตัวเองขึ้นบ่ต้องไปผูกดวงอยู่หันอยู่นี่ ไปเบิ่งมงคลชีวิตสามสิบแปดมสี่บ่มันสิได้เรียนน่ะติปานนี้ อเสวนาจะพาลนังบันทิตานันจะเสวนาเพิ่นสิเรียนมงคลสูตรคำฉันอยู่มหนึ่งก็เรียนแล้วพุทธศาสนาก็เรียนแล้วมหกนี่แน่นแล้วเพิ่นพร้อมแล้วมงคลเพิ่นหลายแล้ว เบิ่งเอาเบิ่งกันไป มันเรียนแล้วให้มันเกิดขึ้นมห้าก็เขาก็เรียนจบมาใหม่ๆกำลังมีมงคลชีวิตหลาย น้องนุ่งก็เบิ่งไว้ เย้ยเพิ่นบ่อายดอกแนมเบิ่งลงมาก็ได้ เฮ็ดเห็นเป็นความดีปลูกฝังให้เจ้าของดี ดีในจุดนี้ดีในผู้เรียนดีในครูครูดีแล้วครูบอกว่าครูพร้อมแล้วกัน ดีไปอีกเติมกันอีกกัน ร่วมมือกันตอบสนอง สู่เป้าหมายของโรงเรียนก็เกิดเป็นความดีของโรงเรียนขึ้นไปอีกร่วมแล้วก็ได้โรงเรียนดีเบิดสู่แนว ทั้งด้าน กายภาพและก็ด้านจิตใจด้านภายนอกทั้งกับภายใน ร่วมกันเกิดเป็นคุณภาพขึ้นทันตัวผู้เขาเจ้ามาเห็นเขาเจ้าก็ว่าคุณภาพมันเกิดอยู่นี้ เกิดจากความสามัคคีเฮาเบิดทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน เฮ็ดขึ้นไปผู้หนึ่งมันฉุดไว้มันก็ไปยาก รถมีสี่ล้อให้แล่นสามล้อมันก็ยาก เบรกติดว่าซั่น เห็นว่ารถขาวไปบ่ได้ เบรกติดกินจานเบรกจังซี้ คันมันขัดข้องมันก็ไปลำบากให้มันราบรื่นไปนำกันเขาจะเลยมีน้ำมันเครื่องเติมให้ คุณภาพของโรงเรียนก็ต้องไปนำกัน ทั่วทั้งองค์กรจังซี้ล่ะ ทั่วทั้งโรงเรียนไปพร้อมกันเดินพร้อมกันมีเป้าหมายเดียวกันคือความดีมีคุณภาพของเฮา มันก็จบลง อยู่หม่องนี้ล่ะเอาเท่านั้นละเข้าห้อง